อ่าสวัสดีครับผม วันนี้ผมจะมาเอา iPhone se ครับ สองพันสิบหก มา ลอง test เกม rov ดูครับผม ว่า rov patch ใหม่ สี่จุดศูนย์ นี้ครับ iPhone se สองพันสิบหก นี้ยังเล่นไหวไหมครับผม อืม อ่า เดี๋ยวลองเข้าเลยครับ แบตเตอรี่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม เอาเข้าอะไรไปเนี่ย อ่ะ จอค่อนข้างเล็กนะครับผมไปเล่นเกมแนว เอฟ พี เอส รู้สึกว่า จอมันเล็กมากนะครับผม มันเล่น rov นี้ก็ พอเล่นได้ครับผม มันก็ถนัดอยู่ ก็คือใครใช้สามนิ้วมาครับผม <laughs> ก็อาจจะถนัดเลยนะครับผม เพราะจอมันสี่นิ้วครับ อืม อ่า อันนี้มันก็โหลดแพทจนครบนะ เรามาดูการตั้งค่าครับผม กราฟิกการแสดงผลนี่จะปรับได้ สูงนะครับผม particle สูงมากครับ ไม่มีโหมด ภาพ เอช ดี ครับผม อ่า ตั้งค่าสนามรบก็เปิดโหมด frame rate สูงครับ ลองกันในโหมด ห้าห้า ครับ ใช้เป็นเน็ตซิมครับ ของ เอ เอส อ่า ปรับมาใกล้ๆครับผมจะได้ เห็น ภาพกันชัดๆนะครับผม อ่า ก็เอาตัว fighter ครับผม อ่า ในเรื่องของความเร็วการเข้าครับ ก็ดูครับ นี่แค่หน้านี้ก็เครื่องก็เริ่มอุ่นๆแล้วครับผม ความเร็วการโหลดก็ ถือว่ายังเร็วอยู่นะครับผม อ้าว เจอฟอร์เรน อ่ะ รอคนอื่นโหลดกันครับ อ่า เดี๋ยว เอานี่ก่อน frame rate ก็อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเก้า หกสิบ นะครับผม เรื่องของความลื่นไหลก็ ถือว่าลื่นครับจอสีก็ รู้สึกไม่ค่อย สดเท่าโน้ตสามที่ผมเคย เล่นไปครับผมอ่า เอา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  เขาจะดวลกับผมอ่ะ กราฟิกก็สวยดีครับเห็นเห็น อะไรข้างล่างด้วย ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ราคามันก็อยู่ประมาณ มือสองก็อยู่ประมาณ สิบหกกิกก็ สองพัน ต้นๆครับที่ผมเห็น นี่ครับตอนบวก เดี๋ยวกลับมาครับเลือดน้อย อ้าวจะวาร์ปซะหน่อยโดนลิงตีตายเลย <laughs> อ้าวแล้วทำไมฟอร์เรนมันไปล้ำให้ป้อมยิงตาย ตอนนี้ความร้อนก็ ค่อนข้างมาเลยครับผมแบตเตอรี่ ก็ยัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ครับผม ช่วง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี้ผมว่ามันอึดๆนะครับผมแต่พอลงร้อยแล้ววิ่งเป็นน้ำครับ อืม เดี๋ยวเอา อ่าไม่ถึงห้านาทีนี่ นี่ครับความลื่นไหลเดี๋ยว จะตัดให้ดูสั้นๆครับเวลาตอนบวกหนักๆแล้วครับผม ว่าแค่ลำเคลียร์คีปแค่นี้กราฟิกมันไม่ค่อยจัดนะครับผม อุ๊ยยิงดอกไม่โดน ผมก็เห็นเฟรมตกลงไปประมาณ ห้าสิบเจ็ดนะครับผม อุ้ยเลือดน้อยครับเดี๋ยวกลับก่อน โอ้โหเขาเวลห้าแล้วอะ เดี๋ยววาร์ปกลับก่อนครับ โอ้ตะกี้นี้กดอัดไม่ทันครับผมเก็บไปได้หนึ่งคิว อ่าจะห้านาทีแล้วเราก็หน้าที่ offlane ใหม่ครับผมคือตี dark นะเอาลิงลิง เดี๋ยวลิงมันดักครับผม แหมหนีไปนู่น เอาจับสิอ๋อ นี่ครับผม ความลื่นไหล เดี๋ยวลองตี dark ดูครับเดี๋ยว ลิงจัดการลิงกันนะครับผม อ่า ลองตี dark กันดูครับว่า frame rate จะยุบขนาดไหน โอ้เก็บไปโดน อยู่ห้าสิบเก้าครับ ห้าสิบแปด อืม frame rate ก็ ถือว่าก็มียุบนะครับผม เพราะเครื่องมันเก่าแล้วอยู่ที่สภาพเครื่องเลยนะครับผม โอ้ โอ้ยตะกี้โดน เข้ามาลากในป้อม เนี่ยเห็นฟอเรนโล่เขียวนี่เอาเรื่องเหมือนกันนะครับผม ความไวการหงการหันแต่หน้าจอมันเล็กครับผมกดสกง skill เนี่ยมันจะไปโดน อย่างอื่นซะมากฝาครับผม อ่า เดี๋ยวบวกหนักๆเดี๋ยวถ่ายให้ดูใหม่ครับผม โอ้โหทำไมมันไปล็อกคีปอ่ะ เออเรียบร้อยหนึ่ง เก็บไปสองคิวครับอืม ดันป้อมครับ เฮ้ยมีคีปเดี๋ยวรอคีปล็อตใหม่ก่อนจะแตกหรือเปล่าเนี่ย ป้อม อ่าพอดีครับผม อ้าวกลางเขาบวกกันเนี่ยผมลงไปดู เผื่อจะมีไฟใหญ่ เอ้ยเอ้ยเอ้ย อ่าเราจะเกิดไฟใหญ่ครับเรียบร้อย เฮ้ยเอ้ยจับโดนจับโดนจับไอ้นี่โดนจับเออเรียบร้อยครับ double kill frame rate ที่ผมสังเกตตะกี้ก็ ห้าสิบห้า ห้าสิบหกเลยนะครับผมถือว่า frame rate ค่อนข้าง ร่วงอยู่เหมือนกันครับ ของมัน อายุมันค่อนข้างเยอะนะครับผม ตอนนี้ราคามันก็ไม่แพงนะครับผมไปหาซื้อจับจองกันได้ครับสำหรับเศรษฐกิจแบบนี้หรือใครมีตังก็ ถ้าเป็น iPhone รุ่นใหม่ๆแนะนำเป็น iPhone สิบ ก็น่าจะไม่ดีครับผม อย่างน้อยก็ สิบเอ็ด ขึ้นนะครับ ถ้าไม่ซีเรียสเรื่อง ห้าจี iPhone สิบสาม ออกแล้วครับผม iPhone สิบสอง ก็น่าจะราคาลดลง หลายพันครับ อ้าว บวกหนัก บวกหนัก เฮ้ย โดนหอก เซตไอเทมก็พิลึกพิลึกหน่อยนะครับผม สตันเยอะจริง บวกว่าบวกกันว่าเนี่ย โอ้ย จังหวะนี้กำลังตึงครับ เลือดผมน้อยด้วย ไปแยกดันมาครับ ไม่งั้นคงไม่ได้จบ อืม ดันป้อมครับ เครื่องนี่คือแบบร้อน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 จีเลยครับผม ตอนนี้ น่าจะจบได้ครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยโดนจับโดนจับโดนจับ อ้าวจับ จับคืน นี่เรียบร้อยครับ โอ้โหเลือดน้อย เลือดผมน้อย เลือดผมน้อย เออได้ครับ ไม่กลับจนฝ่าจะตายครับ เอ้ยเอ้ยเอ้ยคีบมา เอ้ยเอ้ยเอ้ย โหเกือบตาย ผมมีดูดเลือดครับผมไม่กลัว อ่า จบบ้านครับ ดูฉากจบบ้านครับผม เอาหุ้ยดอกไม่โดน โอ้ยยิงดอกไปไหนเนี่ย โอ้โห มัน frame rate drop ครับ เออ ก็ประมาณนี้ครับ อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวพึ่งดิ แบตยุบไป หกเปอร์เซ็นต์ ครับผม ประมาณนี้ครับสำหรับ iPhone se รุ่นแรกครับ test เกม rov patch ใหม่ สี่จุดศูนย์ ครับ ความลื่นไหลก็ถือว่าพอสมควรครับ แต่ความร้อนนี่คือแบบ หยิบแทบไม่ได้นะครับผม อ่า ก็มี frame rate drop นิดหน่อยครับ ราคา ย่อมเยาครับ refurbish ก็ สามพันหนึ่ง เริ่มต้นครับ อ่า ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจครับผมครับ